มีประจำเดือนห้ามลงถ้
ไม่ได้ไม่มีนะ
ประจำเดือนหมดแล้วครับ
อันนี้คือถ้ำที่หนึ่งนะครับถ้ำที่หนึ่ง
ไอ้ว่าเจ้าเป็นเม่นเจ้าครับลูกเนี่ย
ถ้ำที่หนึ่งกำลังพากันลงถ้ำ
ไปครับวันนี้ไปทำอะไรกันเนาะ
ลงถ้ำ
ไป
ถ้ำนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ลงถ้ำ
อะระหะโต
อันนี้คือ ถ้ำ เราลงมาดู
อยู่ในโตอยู่ อยู่โต
หากันหน่อย